ไปดูบรรยากาศการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตงนะคะ โดยนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวมาเลเซียค่ะ ร่วมปลุกเมืองเบตงในงาน A Walk Awake at Betong นะคะ มหกรรมการท่องเที่ยวอาหารร้านเด็ดและแสงสินในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะ ที่หอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา นายอำพล พงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมการท่องเที่ยวอาหารร้านเด็ด และแสงสินจังหวัดยะลา ภายใต้ชื่องาน A Walk Awake at Betong ค่ะ โดยมีหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ซึ่งภายในงานมีผู้ประกอบการร้านอาหารกว่า แปดสิบ ร้าน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยจากหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะ กล่าวว่าจังหวัดยะลามีนโยบายในการสร้างอำเภอเบตงเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาคชายแดนใต้ ส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์จากทุนอัตลักษณ์ท้องถิ่น สู่สินค้าทางด้านการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าจะเป็นการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว แล้วก็จะมีเม็ดเงินเศรษฐกิจให้หมุนเวียนในพื้นที่อำเภอเบตง โดยจังหวัดยะลานะคะ ได้ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยะลา รวมถึงภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน จัดโครงการเสริมสร้างภาพลักษณ์จังหวัดยะลา กิจกรรมมหกรรมท่องเที่ยวอาหารร้านเด็ดและแสงสีจังหวัดยะลา โดยภายใต้คอนเซปต์นะคะ A Walk Awake at Betong ปลุกเมืองเบตงให้มีความครื้นเครง กระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ งานนี้มีขึ้นค่ะ ยาวๆกันไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้ ก็สามารถไปท่องเที่ยวกันได้นะคะ บริเวณหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ